สวัสดีครับ มาติดตามข่าวคราวกีฬากันอีกแล้วครับ กับรายการสปอร์ตเอาแล้วหลาวฮะ เปิดประเด็นกับอีกหนึ่งกรณีผู้จัดการทีมนะครับ กับรุดฟานิสเตอรอยนะครับ ที่ใกล้จะได้คุมทีมเลสเตอร์ซิตี้แล้วนั่นเองนะฮะ มีรายงานว่าจอมถลุงประตูครับ อดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดอย่างรุดฟานิสเตอรอยเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เอนโซมาเรสกาครับย้ายไปเป็นกุนซือให้กับทัพสิงห์บลูเชลซีนะฮะ ซึ่งชื่อชั้นแล้วก็ประสบการณ์คุมทีมของรุดฟานิสเตอรอยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ พี่แกก็เคยคุมทีม พี เอส วี Eindhoven นะครับในลีกเนเธอร์แลนด์ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ และสามารถพาทีมคว้าแชมป์ถ้วย เค เอ็น วี บี และโจอันคราฟชิลได้ถึง สอง รายการด้วยกันครับผม นอกจากนี้ยังพาทีมสามารถจบอันดับ สอง ของลีกได้ครับผม แล้วก็ตัดสินใจลาออกจากทีมก่อนนัดสุดท้ายในฤดูกาลนั้นด้วยนะฮะ ด้วยเหตุผลที่ว่าขาดการสนับสนุนจากทีมครับ เลยเป็นเหตุให้รุดฟานิสเตอรอยเนี่ยยังคงไร้สังกัดในขณะนี้นั่นเองนะครับผม ซาชาทาโวเลียรี่ครับผู้สื่อข่าวชื่อดังเนี่ยได้รายงานว่าเลสเตอร์ยังอยู่ในระหว่างการเจรจากับฟานิสเตอรอยในการให้เข้ามาเฝ้าถิ่น King Power Stadium ครับ หลังจากที่มาเรสกาเนี่ยตัดสินใจย้ายไปลอนดอนเพื่อร่วมทัพเชลซีแล้วนั่นเองนะฮะ และถ้าหากดีลนี้สำเร็จเนี่ยเราก็คงได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขากับการพาทีมเลสเตอร์ซิตี้ดวลแข่งกับทีมเก่าที่สร้างชื่อให้กับเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับผม สมัยที่ฟานิสเตอรอยเนี่ยยังคุม พี เอส วี เนี่ยนอกจากเขาจะจัดการทีมชุดใหญ่แล้วนะครับ พี่แกก็ยังจัดการทีมชุดสำรอง แล้วก็ทีมชุดเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีอีกด้วยนะครับ โอ้โห ควบแบบเกือบทุกทีมอะ และด้วยความสามารถในการพัฒนานักเตะเยาวชนในจุดนี้นะครับ เลยทำให้ฟานิสเตอรอยเนี่ยได้รับบทบาทเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์ถึง สอง ครั้งด้วยนะครับผม สำหรับประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์จะไปในทิศทางไหนนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้รับชมฝีมือของรุดฟานิสเตอรอยในการคุมทีมเลยนะครับ แต่ถ้าฟานิสเตอรอยมาจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์ในพรีเมียร์ลีกถึง สาม คนเลยนะ คืออาร์เน่สล็อตของลิเวอร์พูล เอริกเทนฮากของแมนยู แล้วก็รุดฟานิสเตอรอยของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับผม ไปต่อกันในประเด็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ แวงซองกอมปานีครับ ผู้จัดการทีมป้ายแดงของบาเยิร์นมิวนิกได้ออกมาพูดปลุก กำลังใจนักเตะบาเยิร์นมิวนิกทุกคนว่าให้กระหายในชัยชนะ และต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะฮะ ก็สืบเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วครับ ที่ทีมเสือใต้เนี่ยจบลงด้วยความดราม่านะครับ ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยสักรายการเดียวในรอบหลายปีของสโมสรนะฮะ บวกกับสถิติอาถรรพ์ของแฮร์รี่เคนครับ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาบาเยิร์นมิวนิกและยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยตลอดชีวิตการค้าแข้งนะครับผม ส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเกิดความกดดันอย่างแรงในฤดูกาลหน้าเลยนะครับ ภายหลังการจากไปของโทมัสทูเคิลครับ ในตำแหน่งผู้จัดการทีมเสือใต้เนี่ยก็เป็นการกรุยทางเปิดทางให้อดีตกองหลังตำนานแมนเชสเตอร์ซิตี้และอดีตตำนานผู้จัดการทีมเบิร์นลี่ครับแวงซองกอมปานีได้รับบทบาทเข้ามาเป็นนายใหญ่ที่อ l ลิอันซ์อารีนานะครับผมกอมปานีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงนักเตะภายในทีมนะฮะผมเองก็มุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างหนักกับพวกเขา ผมจะดูว่าผู้เล่นคนไหนที่หิวกระหายชัยชนะบ้าง บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนในปีที่แล้ว ผมเองก็คุ้นเคยกับความรู้สึกนั้นดี ผมจะจับตามองนักเตะของทีมที่กระหายในชัยชนะ และอยากลงเล่นเพื่อทีม อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแวงซองกอมปานีนะฮะ นอกจากนี้กอมปานีก็ยังเสริมอีกนะครับว่าผมเนี่ยมีแรงกระตุ้นมากมายในทุกๆวัน และมีเป้าหมายอยากทำให้นักเตะทุกคนมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่กระตุ้นแรงขับเคลื่อนของผมได้ดีคือภาวะที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่หวัง และผมจะผ่านมันไปได้ นี่แหละคือตัวตนของผมเลยล่ะ ผมไม่ได้อยากมีแค่นักเตะที่ดีที่สุด แต่ทั้งทีมต้องดีที่สุดเหมือนกันนะครับผม ก็ต้องบอกว่าการให้สัมภาษณ์ของกอมปานีเนี่ยก็ทำให้เห็นความมุ่งมั่นของพี่แกนะ เออดูแกแบบไฟมาเต็มอะ <laughs> พร้อมจะแบบทำงานกับบาเยิร์นแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่สำหรับความคิดผมเนี่ยคือถึงแม้กอมปานีจะเคยเป็นอ่ะอดีตนักเตะตำนานของทีมที่ผมชอบนะฮะ ผมเนี่ยชอบแมนซิตี้ใช่ไหมกอมปานีก็เป็นอ่ะ อ่าหนึ่งในตำนานกองหลังของแมนซิตี้นะครับ ยุคที่แบบ ก็ประสบความสำเร็จประมาณนึงนะเออคือเป็นช่วงที่กอมปานีกับแมนซิตี้เนี่ยก็คว้าแชมป์ลีกอยู่ในช่วงที่เป๊ปก็กำลังเฟี้ยวกำลังทำทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรประมาณนี้นะครับ คือสมัยเป็นนักเตะถ้าสมมุติเกรดดีที่สุดเป็นเกรด A ใช่ไหมกอมปานีสมัยที่เป็นนักเตะก็สัก เกรด B อ่ะทุกคนเออคือยัง คือสำหรับผมเนี่ยกอมปานีก็ยังไม่เป็นนักเตะ world class ขนาดนั้นนะครับ และที่สำคัญคือก่อนที่จะมาบาเยิร์นเนี่ยกอมปานีก็ได้คุมเบิร์นลี่นะครับใน ฤดูกาลที่เพิ่งจบไปของพรีเมียร์ลีกนะ แล้วฟอร์มของเบิร์นลี่เนี่ยก็จบอันดับที่ สิบเก้า นะครับ เออคืออันดับรองบ๊วยอ่ะชนะแค่ ห้า เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไป ยี่สิบสี่ เกมนะครับ <laughs> คือผมมองว่า ไม่รู้ดิทักษะของการบริหารยัง ไม่ได้เห็นแววขนาดนั้นนะคือผมก็ไม่รู้ไงว่า เบอร์ลี่อ่ะ ความพร้อมหรือว่าทรัพยากรอาจจะ ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานของกอมปานีหรือเปล่านะเออแต่พอได้รับโอกาสมาอยู่บาเยิร์นเงี้ยกอมปานีก็อาจจะ ดีขึ้นก็ได้นะเอออันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีแบบนักเตะที่เพียบพร้อมมีกำลังทรัพย์มีอะไรแบบเนี้ยผมว่าก็ ก็น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับประเด็นของกอมปานีนะฮะเอาละครับปิดท้ายด้วยวงการวอลเลย์บอลกันบ้างนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกในช่วงสัปดาห์ที่สองครับตอนนี้ก็ได้วนมาจัดการแข่งขันที่มาเก๊าสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเราก็ต้องร่วมส่งแรงเชียร์ให้นักตบลูกยางหญิงครับที่จะปะทะกับประเทศฝรั่งเศสในวันพรุ่งนี้นะครับผมเพื่อเก็บสามแต้มสำคัญนะครับที่จะเข้ารอบลึกๆเพื่อผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับต้องติดท็อปแปดนะครับถึงจะได้ไปรอบนั้นนะและจากสถิตินะครับไทยก็ยังไม่เคยเจอกับฝรั่งเศสมาก่อนเลยนะครับฉะนั้นก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอกันและตอนนี้อันดับของไทยเนี่ยก็อยู่เหนือฝรั่งเศสแค่อันดับเดียวนะฮะคือเราอยู่ที่อันดับสิบสี่ครับผมตอนนี้แข่งไปแล้วห้าแมตช์ชนะหนึ่งแพ้สี่มีสามคะแนนนะครับ ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยอยู่อันดับสิบห้าแข่งไปแล้วหกชนะหนึ่งแพ้ห้ามีสามคะแนนเท่ากับเรานะครับผมแล้ววันนี้เหมือนฝรั่งเศสจะแพ้ญี่ปุ่นด้วยนะครับสามเซตรวดเลยนะเออคือนักวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นโคตรเก่งนะครับทุกคนคือตอนนี้ที่ผมดูตารางคะแนนนะครับ top top ของเอเชียจะมีญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับที่อาจจะมีลุ้นติด top แปดไปรอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับส่วนของไทยเนี่ยเราก็ ร่วมส่งกำลังใจพร้อมกันนะครับในการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีบ้านเรานะครับ ถ้าชนะได้เนี่ยก็จะมีลุ้นตีตื้นทำอันดับขึ้นไปอีกนะครับสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงวินาทีนี้นะครับคลิปต่อไปก็รอติดตามชมได้เลยครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ